สวัสดียามเที่ยงครับท่านผู้ชม YouTube นะครับ ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ว่าเมื่อเช้านี้นะครับ ผมได้ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนะครับ ว่าที่ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ดูดน้ำมาจากคลองด้านโน้นนะครับ มาดูว่าน้ำเพิ่มขึ้นมา เยอะหรือยังนะครับ ในบ่อของเรานะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ที่เราติดตั้งไดโวนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ เวลาตอนที่น้ำไหลนะครับ ประมาณ 7 โมงกว่านะครับ ที่ผมมา เปิด เมื่อเช้านี้นะครับ ผมมาเปิดให้น้ำได้ ไหลมานะครับ นี่ครับผม ได้ครึ่งบ่อแล้วนะครับ น้ำไหลดีมากนะครับ เพราะว่าวันนี้แดด ดีมากนะครับ แดด ตลอดเลยร้อนมากเลยนะครับ วันนี้ นะครับ ในขณะที่ผมก็เก็บงานอยู่รอบๆบริเวณนี้แหละครับ ยังเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ตรงไหนที่ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมารีดมากด ก้อนดินก้อนอะไรนะครับ ให้มัน แน่นนะครับ ก็เลยนะครับ ก่อนที่จะกินข้าวก็เลยกินข้าวเที่ยงนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับ ท่อน้ำ3 นิ้วนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ของเราก็รวม3แผง อยู่ที่1,000 กว่าวัตต์นิดๆนะครับ แผงหนึ่งนะครับ340 วัตต์นะครับ รวมแล้วก็นะครับ1,000 กว่าวัตต์ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่าน ผู้ชมนะครับ ลงไป ข้างล่างนะครับ ในบ่อดูนะครับ <laughs> โอ้ ได้ครึ่งบ่อแล้วครับบ่อข้างในของเรานะครับ บ่อ2ชั้นนะครับสำหรับที่เรา ขุดนะครับทุกที่นะครับ เราก็จะขุดเป็นเบิมเป็นชั้น นะครับ เราไม่ได้ขุดดิ่งไปทีเดียวนะครับ เพราะว่า เราทำการขุดระบบเชิงนิเวศนะครับ ไม่ว่าจะนี่นะครับ เหมือนที่ตรงนี้นะครับ นี่ มีเบิมมีชั้นมีหลุมมีขรุขระอะไรต่างๆนะครับ ผมก็ จะทำระบบเชิงนิเวศให้ ปลาอะไรได้มาหลบซ่อนอยู่ในหลุม เวลาเขาวางไข่วางอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นที่หลบที่ เขาเรียกว่าหลบภัยนะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นหลุมเป็นอะไรพอมีน้ำมาก็เป็นล็อกใครล็อกมันประมาณนั้นนะครับ นี่ เป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับ นี่ผมลงมา ข้างในบ่อนะครับ ข้างในบ่อ นี่ครับ ได้ครึ่งบ่อแล้วนะครับ ก็7 โมงตอนนี้เที่ยงนะครับเที่ยงได้เที่ยงตรงนะครับ นี่นะครับจาก7 โมงมาเที่ยงตรงได้กี่ชั่วโมงแล้วครับ 7 8 9 10 11 2นะครับได้4 ชั่วโมงนะครับเพราะว่า7 ชั่วโมงก็ ครึ่งนะครับที่ตอนที่ผม เปิดให้น้ำไหลนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเอ้ย น้ำออกดีมากนะครับ นี่ เป็นน้ำ คลองด้วยนะครับเป็นน้ำคลองอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าเป็น แม่น้ำที่กว้างนะครับก็ เป็นน้ำที่ดีมากนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับยังไม่ปรับสภาพน้ำนะครับเพราะว่าอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ใส ขึ้นมานะครับ น้ำขุ่นกับน้ำใสนะครับถ้าน้ำขุ่น ออกจะ ดีกว่าในการรดน้ำต้นไม้นะครับเพราะว่าน้ำขุ่นคือเป็นลักษณะมี เขาเรียก มีแพลงก์ต้นนะครับมีแพลงก์ต้นถ้าน้ำใสเกินนะครับก็จะไม่ค่อยมีนะครับ แต่น้ำตัวนี้จะมีแพลงก์ต้นอยู่ในตัวนะครับเพราะว่าเป็นน้ำคลองนะครับ ที่สีเหลืองนะครับเป็นกับดินนะครับ เป็นกับดินที่ดินเหนียวอยู่ในบ่อของเราอีกสักพักหนึ่ง ก็จะ หายนะครับสีเหลืองนะครับเดี๋ยวก็เอา ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรมาลงก็อาจจะ หายนะครับอาจจะเป็นสีลักษณะนะครับเดี๋ยวก็ใสนะครับนี่เหมือนเมื่อเช้านี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็ใสนะครับ เดี๋ยวเยอะๆมานะครับ ถ้าแดดดีๆนะครับ พรุ่งนี้น่าจะถึง ขึ้นถึงเบิม เบิมที่ผมยืนอยู่นี่แหละครับ น่าจะขึ้น ถึงนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ โค้งเว้านะครับ แล้วก็มีหลุมขนมครกนะครับ สำหรับส่วนตรงนี้ที่ เลี้ยงปลานะครับ เขาก็จะได้มาอยู่ที่ตื้นที่ลึกที่อะไรนะครับต่างๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขุดเป็นพื้นเสมอให้เสมอทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราได้ ศึกษาดูแล้วนะครับว่า ปลานะครับ ก็มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ นะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ส่วนปลาเล็กก็อาจจะชอบน้ำตื้น ส่วนปลา ตัวใหญ่ก็อาจจะชอบน้ำลึกนะครับ นี่แหละครับ นี่นะครับ มีเบอร์มีชั้น อะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ ก็ มีลึกมีตื้น กันไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขุด ให้เสมอกันนะครับ เพราะว่าการออกแบบให้เป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งเลียนแบบธรรมชาติ นะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่า ระบบนิเวศคืออะไรนะครับ ในการที่เราจะ ขุดนะครับ นี่แหละครับที่สำคัญต้องเข้าใจในการขุดนะครับ พื้นที่ ของเรา นะครับ ก็ ในการขุดบ่อ จะเน้นความลึกนะครับ เพื่อที่จะเก็บกักน้ำให้ ได้ใช้ตลอดปีนะครับ อย่างที่เราเอาน้ำมาเก็บไว้ แบบนี้นะครับ ถ้าขุดตื้นเกินไปนะครับ ก็อาจจะ เก็บน้ำไม่ได้เยอะหรือ ตื้นเกินไปนะครับ ถ้าตื้นเกินไปก็จะอยู่ระดับ ชั้นดินที่ว่าซับน้ำนะครับ ถ้าหน้าแล้ง มากๆนะครับ ก็ทำให้น้ำจะซับ ไปกับดินทำให้บ่อของเราจะแห้งนะครับ แต่ถ้าว่าเราขุด ลงลึก ลักษณะแบบนี้นะครับ คือน้ำข้างล่างจะไม่มีการซับออกไปได้นะครับ เพราะว่า ข้างล่างจะเป็นดินเหนียว เท่ากับเราฉาบปูนหรืออะไรไว้นะครับ ก็ จะไม่มีการซับออกนะครับ ถ้าดินชั้นบนช่วงนี้นะครับ จะมีการซับนะครับ ถ้าสมมติว่า เราขุดหลายๆบ่อนะครับ ความชื้นนะครับ ความชื้นลิงก์หากันทั้งในบริเวณพื้นที่ ทั้งหมดมันก็จะ เขาเรียกว่ามันก็จะอยู่ก็มันก็จะไม่แห้งนะครับ ในกรณีที่ ที่เราเห็นว่าการขุดทั่วไปคือขุดแค่บ่อเดียว น้ำถึงไม่อยู่ไม่ลิงหากันนะครับ เวลาดินแห้งตรงไหนมันก็ซับไปตรงนั้นนะครับ แต่ตรงที่ตรงนี้นะครับ คือเราขุดรอบบริเวณหมดเลยนะครับ ข้างๆก็จะมี คลองรอบด้านนะครับ ถ้ามีน้ำอยู่ทั้งหมด มันก็จะ เป็นความชื้น เขาเรียกว่า พื้นใต้ดินมันจะเปียกไปหมด แล้วก็ มันก็ไม่น้ำก็ไม่ซับออกไปข้างนอกนะครับ มันก็จะชื้นอยู่ในบริเวณของเรา นะครับ นี่แหละการที่ต้องทำให้ น้ำที่มันจะอยู่ได้ในบ่อของเราก็คือการขุดหลายๆบ่อนะครับ ถ้าขุดบ่อเดียวมันก็ชื้นออก นะครับ ดินแห้งตรงไหนมันก็ชื้นออกไปตรงนั้นนะครับ นี่แหละครับที่เราได้เก็บข้อมูลมา และก็ได้ศึกษานะครับ ท่านใดที่ กำลังหาข้อมูลนะครับ ที่จะขุดนะครับ ก็ลองเอาไปศึกษานะครับ เอาไป เป็นแนวทางนะครับ เอาไปเป็นแนวความคิดดูนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ไม่ต้องมาตัดต่อ ไม่ต้องมาอะไรมากมายนะครับ พูดแล้วก็ นะครับ คือจะ สดๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดต่อตัดแต่งดูให้เสียเวลาพูดให้เสียเวลานะครับ คือเราจะพูดตรงไปตรงมาเลยนะครับ ไม่เป็นการเบื่อ <laughs> นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามชมผลงาน เสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ